กลัวเหรอ
ไม่กลัว
เฮ้ย
น้ำตก เย้
ตอนนี้เราอยู่ในรายการ PHAKPHOOMTODAYch
ครับนี่ก็เป็นตอนที่ 3 ของคลิปท่องเที่ยวในรูปแบบของพวกเรา 3 คนพ่อแม่ลูกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็ได้เดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติน้ำตกธารมะยม เพื่อที่จะรีบเข้าไปเช็คอินที่ณธารารีสอร์ทที่เราได้สั่งจองไว้ล่วงหน้า ซึ่งในตอนที่พวกเราเดินทางมาถึงรีสอร์ทแห่งนี้ ก็เป็นเวลาตกเย็นมากแล้วนะครับ แต่พนักงานของรีสอร์ทก็ออกมาต้อนรับเราอย่างสุภาพและอบอุ่น ซึ่งรีสอร์ทก็มีชายหาดส่วนตัว ได้ให้เรานั่งทอดสายตา มองออกไปที่สุดขอบฟ้า ซึ่งก็จะมองเห็นชายฝั่งลางๆของจังหวัดตราดในยามเย็น และซึ่งก็ดูเหมือนว่าจักจั่นที่กำลังส่งเสียงร้องอยู่ตอนนี้ มันคงอาจจะบอกถึงความดีใจที่พวกเรา3คนเดินทางมาถึง ซึ่งหลังจากที่พวกเราเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ออกเดินทางอีกครั้ง ไปทางฝั่งไก่แบ้ เพื่อที่จะไปหาอะไรกินกัน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับฝั่งสลักเพชรที่พวกเรา3คนพักอยู่ และผมก็ไม่ได้ถ่ายทำคลิปต่อ เพราะว่ามันมืดมาก หาอะไรกินเสร็จก็กลับที่พักเลยครับ ถ้ามีโอกาสอีกครั้งได้มาอีกพวกเรา3คนอาจจะไปพักที่ทางฝั่งไก่แบ้บ้าง เพื่อที่จะได้เก็บภาพและความรู้สึกดีๆ เอาไว้ดูตอนผมแก่ตัวลงครับผม
ครับ แล้วเราก็ไปที่ห้องเรา 207 ไปทางนี้ เงียบ
ครับพอกลับมาถึงที่พักเสียงของจักจั่นก็ยังคงดังอยู่ต่อเนื่อง แต่ก็ไม่ได้เป็นที่น่ารำคาญใดๆเลย แต่ผมกลับรู้สึกอยากจะเห็นแสงของพระอาทิตย์ในยามเช้าที่เกาะช้างมากกว่าครับ
หากโลกนี้ไม่มีตัวเรา หากโลกนี้ไม่มีตัวเราที่ตั้งอยู่ ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม หากไม่มีสายตาที่เรามอง ท้องฟ้าและท้องทะเลเป็นเช่นไร ท้องฟ้า ที่เรามองเป็นสีครามแต่ครามเป็นสีของมันจริงๆไหม หรือเกิดจากเพียงระยะทางที่แสนไกลแล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตาแล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น ความคิดมันกำลังจมในความหมายแล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความคิดเราใจ ใหญ่ไม่คล้ายกัน อย่างสายรุ้งนั้นมันก็มีความงามอย่างสายรุ้ง อย่างท้องทะเลนั้นมันก็มีความงามอย่างทะเล แต่ความงดงามนั้นใส มันอยู่ที่ใครเป็นคนผู้มองอยู่ ก็เหมือนอย่างคุณที่สวยได้อย่างนั้น เพราะมีฉันมองอยู่
ถือพายไว้ อืม
เอาพ่อพายสีแดงของพ่อ
พายสีแดงอันไหน
เอาฮะอันนี้พายของผม
เอาตัวเองนั่งหน้า
ฮะ
ใส่รองเท้าเข้ามาเหรอเอาขึ้นไป ไป ไป เนี่ยหลุมนั่งมันตรงนี้หลุมนั่งมันตรงนี้
ให้ผมนั่งเลยเหรอเดี๋ยวไม่เป็นไร
เอาไม่นั่งแล้วจะไปยังไง เอา นั่งยืดขาไปตามร่องมันเห็นไหมเนี่ยร่องเขาจะมีร่องให้
เห็นแล้ว
ยันเห็นไหม ยื่นไป
เดี๋ยวก่อนขอปรับอันนี้ก่อน
ไปทางไหนวะ เอา ทำเฮ้ยเบาเบาเบา อ๋องยันหัวมาทางนี้
ฮะ
อ๋องเป็นคนคัดหัวดิ อย่างเงี้ย เดี๋ยวแล้วไม่อยาก
เอาปิดตาเนี่ย
นั่งนะ
จะบอกหลามเนี่ยพ่อ
ลงไป พ่อเลี้ยวพอก่อนเลยผู้ชายพ่อเลี้ยวให้
เดี๋ยวครับ
ความสุขไหม
เอาบนเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอันนี้
แล้วเวลาเลี้ยวนี้เราก็ต้องพ่วงทางซ้ายจะให้มันเลี้ยวขวาชน เออเดินหน้าเออ เอาคัดซ้าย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 ไว้ คัดขวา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 อย่างเดียวขวาอย่างเดียว ขวาอย่างเดียว เออ จะเลี้ยวไหนจะซ้ายหรือขวาจะซ้ายไปนู่นเหรอเอาคัดขวาคัดขวาเดี๋ยวช่วยกันคัดขวาเออคัด ยาวพายมันโดนน้ำนี่ลูก เออ ไปกลางทะเลเลยไหม เอาอย่างนี้เอาหนึ่งสองสาม เอาซ้ายขวาซ้าย หินเอาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
นะครับเพราะเหนื่อยเลย
เข้าไปเองอะ ซ้ายขวาซ้าย
แล้วก็ดังเปียก
มันต้องเบียดสิ
เอาน้ำดันแล้วก็ไป
อย่าดุเยอะนะน้ำลงมาลึกนะซ้ายขวาซ้าย พอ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 ไปเองฮึบฮึบเอาซ้ายขวาซ้ายช่วยกันซ้าย
ไป
ขวา
ขวา
ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายคัดทางนี้คัดทางนี้คัดซ้ายคัดซ้ายวางซ้ายอย่างเดียววางซ้ายอย่างเดียวมันเลี้ยวทางขวาเอาเฮ้ย เฮ้ยมันไหมมันไหม เอาคัดขวาคัดขวาจะได้ทางซ้ายเฮ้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 ยเอา ฝั่ง เหนื่อยเอามาไหมสนุก ไปตามแม่ไป
เปียกมากเลย
แล้วยอมเปียกหน่อยไม่เป็นไรหรอกดิ
ให้ไปแล้วตกคนเดียวเลย
ลงไปตามแม่เดี๋ยวพ่อไปคัดให้เฮ้ยเหนื่อย ลงไปเลยสิ
อุ้ยเปียกหนัก
มายืนข้างบนบ้าง
ให้แม่นั่งตรงกลางเนี่ย
นั่งเลย
ให้แม่นั่งตรงกลางอ่ะผมกับพ่อนั่งข้างหลังอ่ะ
ข้างหน้า ไปไม่ได้ไปได้แค่สองคนลำละสองคน
แน่สามคน
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
นั่งหน้าได้ไหมอ่ะ
นี่ไงหน้า
อันนี้หน้าเหรอ
เออ
ต้องนั่งตรงไหนนั่งตรง
นี่ไงลงหลุมนี่ไงแล้วขาวยันไปทางโน้น
อ๋อ ลงหลุมอ่ะ นั่งก่อนนะ
เออนั่งไหม
เอาอองไปนู่น
ระวังล้มลูก
ให้เมียนั่งก่อนพี่เล็ก
มันเกี้ยวผมสามารถเปียกได้ใช่ไหม
เออไป
น้ำหมุนลงไปเล่นเลยว่ะแม่ผมไม่ได้สาดน้ำก่อนนะ
ไม่เอาเขายังไม่ถึงเวลา
เปิดแล้ว7 โมง
กี่โมงกี่โมง7 โมง
ไปแล้วครับ
เธอจับยังไงวะ
ซ้ายเอาซ้าย ขวา ซ้าย ซ้ายเอาขวา <laughs> ซ้าย เอาคัดขวาคัดขวามันไปทางซ้ายคัดขวาคัดขวาเยอะๆคัดขวาเยอะๆเออ
บอกเธออย่าไปไกล
ไป ตรงนี้ไม่เป็นไร เอออ่ะคัดขวาขวานี้ขวานี้ จะได้เร็ว ลงไป เฮ้ยเฮ้ยเอาคนถึงเอาคัดซ้ายคัดซ้าย คัดซ้ายเยอะ โอ้ยเหนื่อยกับแม่ลูกอ่ะอ่ะตรงไปซ้ายหัวซ้ายตรงไป
เอาไปก่อนไปไป
เออ ไปอีกแล้วไหมอ๋อง
ก่อนดีกว่า
เออ อ่ะทางไหนคัดขวาขวาขวาเยอะเลี้ยว หลุดเฟรมแล้ว หลุดเฟรมก่อนแล้วไง เอาไปเอาเดี๋ยวเลี้ยวขวาคัดซ้ายคัดซ้ายเยอะ หมดแฮง โอ้ซื้อเรือมาแทนจักรยานดีกว่าได้แรงเยอะเลย
อาบน้ำได้เลย
ก็เล่นสระน้ำก่อน
มา
ฮะเล่นสระน้ำก่อน
ไม่อยากขนาดนี้แล้ว
สุดยอดเหนื่อย อ่ะลากเรือขึ้นมาไปเตรียมตัวเล่นน้ำ โอ้ยังหนักไม่มีใครช่วยเลย อย่าลืมขากล้องพ่อนะ
พ่อไม่ได้น้ำสัตว์โอ้ย
เอายืนกันสามคนพ่อแม่ลูกเร็ว งัดลงหน่อย อ่ะ กอดคอกันสามคนพ่อแม่ลูก
สั่งแม่น้ำทำบอกแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำ
นู่นน่ะไปล้างเอายืนตรงนี้เนี่ย เฮ้ยไม่ไปอีกเดินหน้าไปหน่อยในเฟรม
เดี๋ยวค่อยไปล้างรถตรงนู้น
กอดหลังพ่อสิเอามือกอดหลังพ่อ
เหนื่อยวะ มันคือเมื่อยวะ
เนี่ย
เหนื่อย ตอนนี้เราอยู่ในรายการนะพูดดิ
ตอนนี้เราอยู่ในรายการ PHAKPHOOMTODAY ที่นั่น
กินข้าวกันยัง กินข้าวกันหรือยัง กินดอกเหลือง
สวัสดี วันนี้เราอยู่ในรายการ PHAKPHOOMTODAY ไม่เอาไม่ถือ